ตอนที่สอง บทที่หนึ่ง Swordmaster ผู้ล้มเหลวแห่งซิเวเนีย อย่ามายุ่งกับไอล่านะ เอ็ดรอดเทเลอร์ ตัวร้ายที่ปรากฏตัวทันทีที่เกมเริ่มต้น เขาใช้สถานะขุนนางข่มเหงไอล่า เพื่อนสมัยเด็กของพระเอก และถูกจัดการอย่างราบคาบในทันที ด้วยความอาฆาตมาตร้าย เอ็ดพยายามแก้แค้นพระเอก ด้วยการสลับกระดาษคำตอบ หวังให้เขาสอบตกและพลาดโอกาสเข้าศึกษาที่โรงเรียนซิเวเนีย แต่ถูกจับได้ในทันควัน โดยผู้สมัครสอบที่ต้องการปกปิดตัวตน ฟีเนีย อีลีแอส โคลเอล องค์หญิงลำดับที่สามแห่งจักรวรรดิโครเอล ด้วยพลังดวงตาหยั่งรู้ ความเท็จและกลอุบายทั้งปวงไม่อาจรอดพ้นสายตาเธอไปได้ แม้เอ็ดจะถูกจับได้คาหนังคาเขา แต่เขากลับปฏิเสธเสียงแข็ง จนกระทั่งดวงตาของฟีเนียจ้องลึกทะลุคำโกหกของเขาทั้งหมด ผลลัพธ์ เอ็ดรอดเทเลอร์ ถูกเตะโด่งออกจากหอพัก ตอนนี้ในสายตาชาวซิเวเนีย เอ็ดรอดเทเลอร์ คือขยะที่ใครๆก็รังเกียจ นายมาทำอะไรที่นี่ เธอคือคนสุดท้ายที่ฉันอยากเจอในตอนนี้เลยนะ นายยังไม่ถูกไล่ออกอีกหรอ เออ ทางเทคนิค ผมยังเป็นนักเรียนอยู่ครับ ถึงแม้จะถูกเตะออกจากหอพักไปแล้วก็เถอะ งั้นฉันจะพูดสั้นๆนะ ไปซะ แค่เห็นหน้านายก็สะอิดสะเอียนจนทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะไปคุยกับคณบดีให้ไล่นายออกโดยเร็วที่สุด เพราะแค่คิดว่านักเรียนซิเวเนียคนหนึ่งเคยถึงขนาดพยายามโกงข้อสอบเพื่อทำลายอนาคตของนักเรียนคนอื่นๆ มันก็น่าขยะแขยงเกินกว่าที่ฉันจะทนรับไหวแล้ว ไหนบอกว่าจะพูดสั้นๆไง แย่ละ ปลาที่ตั้งใจย่างหลังจากอดมาสามวันกำลังไหม้เป็นตอตะกอดำปี๋เลย แต่ปลานั่นยังไม่ดำมืดมิดเท่าอนาคตของฉันหรอก เพราะคนคนนี้ องค์หญิงฟีเนีย สามารถไล่ฉันออกจากโรงเรียนได้จริงๆ ถ้างั้นพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน แล้วฝ่าบาทออกมาเดินป่าคนเดียว โดยไม่มีอัศวินคุ้มกันแบบนี้เนี่ยนะ เชื้อพระวงศ์ควรมาอยู่ในป่าเปลี่ยวแบบนี้ เพียงลำพังด้วยหรือครับ ถ้านายคิดจะคุกคามฉันเพราะเห็นว่าฉันอยู่คนเดียวล่ะก็ นายจะต้องเสียใจไปจนวันตาย คุกคามงั้นหรอครับ เปล่าเลย ผมรู้สึกสำนึกบุญคุณมากกว่าครับ ฝ่าบาท เปิดใช้งานดวงตาอย่างรู้ สำนึกบุญคุณหรอ คำกล่าวนี้ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีคำโกหกปะปนอยู่ในคำพูดของเอ็ดรอดเทเลอร์ ฮะ เธอดูตกใจจังนะ ไม่ต้องแปลกใจหรอก ฉันพูดจริง อดีตตระกูลของฉัน รอตเทเลอร์ ถึงจะมีอำนาจล้นฟ้า แต่ก็ฉาวโฉ่ด้วยเรื่องฉ้อโกง เอาเปรียบราษฎร ถึงขั้นใช้มนุษย์เป็นหนูทดลองค้นหาความเป็นอมตะ แน่นอนว่าพวกเขาจะถูกกวาดล้างจนสิ้นซากจากพวกพระเอก ทุกคนจะถูกประหาร หรือไม่ก็ถูกจองจำ แต่ฉันน่ะ ถูกขับไล่ออกจากตระกูลก่อนหน้านั้นแล้ว การ craft item ใหม่ ปลาไหม้กินไม่ได้ ระดับครึ่งดาว ตอนนี้ฉันทั้งหิวโซ ทั้งหนาวสั่น แต่เอาจริงๆ มันก็ยังดีกว่าต้องตายในตอนจบแล้วนะ ในระยะยาวแล้ว มันเป็นเรื่องดีจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือต้องทำให้ฟีเนียเชื่อใจฉันโดยไม่โกหกให้ได้ ไม่งั้นล่ะก็ ฉันจะถูกไล่ออก game over และฉันก็จะ game over ตามไปด้วย จากไทม์ไลน์ที่จำได้ ฉันถูกขับไล่ออกจากตระกูลเมื่อไม่นานมานี้เอง ก็น่าจะเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนโรงเรียนจะเปิดเทอม แต่ทำไมฟีเนียถึงมาอยู่ที่นี่ ตอนนี้กันล่ะ แต่งตัวธรรมดา ไม่มีเครื่องประดับชั้นสูง ฝ่าบาทคงอยู่ระหว่างการทำภารกิจทดสอบของโรงเรียน ใช่ไหมล่ะครับ quest ภารกิจทดสอบของศาสตราจารย์แกลส เป้าหมาย ค้นหาลูกหินเวทมนต์ที่ถูกซ่อนในป่า การทดสอบของศาสตราจารย์แกลส เลื่องชื่อลือชาเรื่องความโหดเชียวละแต่ฝ่าบาท ในฐานะองค์หญิงผู้สูงศักดิ์คงตั้งเป้าจะเข้าห้อง เอ สำหรับนักเรียนหัวกะทิแน่ๆ นายกำลังประจบฉันหรือไง นิสัยนายไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด ฉันจะไปบอกทางโรงเรียนให้ไล่นายออก แต่ถ้าฝ่าบาทไม่รับความช่วยเหลือจากผม ฝ่าบาทไม่มีทางสอบติดห้อง เอ แน่นอน ถ้าฝ่าบาทพิสูจน์ได้ว่าคำพูดของผมไม่เป็นความจริง ก็เชิญไล่ผมออกได้เลยครับ ที่กลางทะเลสาบทางใต้ของป่า มีเกาะเล็กๆ ปกคลุมไปด้วยหญ้า ตรงกลางเกาะมีต้นไม้ใหญ่ที่เรียกว่า ต้นไม้ผู้พิทักษ์แห่งเมรินดา ที่นั่นฝ่าบาทจะพบ รางวัลจากผมครับ เมื่อสามวันก่อน เอ็ดรอตเทเลอร์ที่ฉันรู้จัก ก็แค่เด็กปลิ้นปล้อนคนหนึ่ง ฉันยังจดจำใบหน้าไร้สง่าราศีของเขาได้อยู่เลย แต่เอ็ดรอตเทเลอร์ที่ฉันเจอเมื่อกี้ หมดเวลาทดสอบ โชว์ลูกหินเวทมนต์ที่พวกเธอหาเจอได้แล้ว แกลส ศาสตราจารย์แผนกเวทมนต์ พวกเธอทั้งหมดตกไปอยู่ห้อง เอฟ สิ่งสำคัญในการสอบน่ะคือการรู้วัตถุประสงค์ในการสอบนั้น ส่วนการสอบนี้มันไม่ใช่แค่การหาลูกหินเวทมนต์หรอก เฉพาะนักเรียนที่หาลูกหินที่มีพลังต่ำแบบนี้ได้เท่านั้น ที่จะได้เรียนในห้อง A มีเพียงสามคน ซิก ลอเทล และอีกหนึ่งคน ผู้พบเจอลูกหินที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ผู้พิทักษ์แห่งเมรินดา ซึ่งเป็นลูกที่มีมานาเบาบางที่สุด เธอคือระดับท็อปของชั้นเรียน อาหารไหม้หมดเลย ตอนนี้ฉันไม่มีแรงเหลือจะใช้ฉมวกจับปลาแล้วด้วย การ craft item ใหม่ คันเบ็ดโทรมๆทำจากไม้ที่เหลาด้วยมีดสั้น กับเส้นไหมจากเสื้อผ้าเพื่อใช้ตกปลา มีตะขอเล็กๆใช้ล่อเหยื่อ มันอ่อนแอ และมันไม่น่าจะล่อให้ปลามากินเบ็ดได้หรอก ระดับความยากในการ craft หนึ่งดาว คันเบ็ดก็โทรมชีวิตฉันก็โทรม องค์หญิงลำดับที่สามแห่งจักรวรรดิ องค์หญิงฟีเนีย อีลีแอส โคลเอล เติบโตในวังหลวง ทำให้เธอต้องพยายามแยกแยะความจริง จากคำพูดจาสรรเสริญเยินยอ เสแสร้ง ลวงหลอกที่ท่วมท้นพระราชวัง จนทำให้เธอได้รับความสามารถนั้น และไม่มีอะไรหลุดรอดความสามารถของเธอได้ พลังพิเศษ ดวงตาหยั่งรู้ ความสามารถที่มองทะลุทุกคำโกหก พูดให้ถูกก็คือ ฉันไม่มีทางโกหกเธอได้เลย แต่ในโลกนี้ไม่มีอะไรยากเกินไป สำหรับคนที่รู้จักใช้เล่ห์เหลี่ยมหรอกนะ องค์หญิงฟีเนียจะได้รับสมญานามในภายหลังว่า องค์หญิงแห่งความเมตตา ก็เพราะความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอ ในเกมต้นฉบับ เธอสอบตก เพราะความล้มเหลวในภารกิจทดสอบหาลูกหินนั้นทำให้เธอตกไปอยู่ห้องเอลฟ์ เลยต้องอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว ความล้มเหลวนั้นทำให้เธอเติบโตขึ้น แล้วถ้าฟีเนีย ผู้ซึ่งจะมีอิทธิพลอย่างมากในช่วงครึ่งแรกของเกม ค้นพบลูกหินทองคำแล้วได้เรียนห้องเอล่ะ พล็อตเกมต้นฉบับจะผิดเพี้ยน ถึงฉันจะเลี่ยงจากการถูกไล่ออกจากโรงเรียนได้ แต่ข้อมูลทั้งหมดที่ฉันรู้จะไร้ค่า พูดอีกอย่างก็คือ ฉันซวยแน่ แต่ว่านะ ระดับท็อปของชั้นเรียนคือ ลูซี่ เมริล อนาคตไม่เปลี่ยนหรอก ความสามารถของฉันแยกแยะความจริงได้เสมอ ที่นี่มีลูกหินจริงๆ เอ็ดรอดเทเลอร์ไม่ได้โกหก แต่นี่ไม่ใช่รางวัลของฉัน เหตุผลที่องค์หญิงฟีเนียปกปิดตัวตนระหว่างการสอบเข้า เป็นเพราะเธอรู้สึกอับอายเกี่ยวกับสิทธิพิเศษต่างๆที่เธอมักได้รับ เมื่อผู้คนรู้สถานะที่แท้จริงของเธอ เธอต้องการได้รับสิ่งต่างๆ โดยพึ่งพาความสามารถของตัวเองเท่านั้น แม้เธอจะสัมผัสได้ในทันทีที่เธอเห็น ว่าลูกหินลูกนั้นคือคำตอบที่ดีที่สุด ฟีเนียก็ไม่มีทางเอามันไปหรอก เพราะเธอไม่ได้หามันมาได้ด้วยตัวเอง ฉายา องค์หญิงแห่งความเมตตา ซึ่งเป็นชื่อที่เธอจะได้รับในอนาคต ไม่ได้มาจากสถานะหรือ skill สุดยอดไปเลยนะ ลูซี่ ว้าว แต่มาจากการตัดสินใจอย่างเที่ยงธรรมของเธอ และสิ่งที่ฉันทำไปในตอนนั้น ก็เป็นเพียงเหยื่อที่เอาไว้ล่อองค์หญิง แต่ถ้าฝ่าบาทไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผม ฝ่าบาทไม่มีทางสอบติดห้องเอแน่นอน ถ้าฝ่าบาทพิสูจน์ได้ว่าคำพูดของผมไม่เป็นความจริง ก็เชิญไล่ผมออกได้เลยครับ มันไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะโกหกหรือเปล่า ยังไงยังไง องค์หญิงก็แยกแยะคำโกหกได้นี่นา และถึงแม้เอ็ดรอดเทเลอร์จะบอกความจริง แถมยังย้ำอีกว่า เธอจะสอบตกแน่ ถ้าเธอไม่ทำตามคำแนะนำของเขา แต่องค์หญิงก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวเอง และจะพิสูจน์ว่าเขาคิดผิดด้วยการพยายามเข้าไปเรียนห้อง เอ ให้ได้ โดยพึ่งพาความสามารถของตัวเองเท่านั้น ไม่สนใจคำแนะนำของเขา แต่เอ็ดรอดเทเลอร์ไม่ได้โกหก และเธอพลาดเข้าไปเรียนห้อง เอ ไม่ได้ ดังนั้นองค์หญิง ฉันจะจับตาดูนาย เอ็ดรอดเทเลอร์ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก จับได้แล้ว เย้ ฮ่าฮ่าถึงแม้ฉันต้องตื่นตั้งแต่ไก่โฮ และต้องวิ่งตลอดทั้งเส้นทาง ตั้งแต่จากที่พักในป่าจนถึงโรงเรียนแบบนี้ ฮ่า ฮ่า แต่ฉันก็ทำได้ ฉันกลับมาแล้ว กลับมายังโรงเรียนซิเวเนีย ขอเริ่มพิธีเปิดภาคเรียนตั้งแต่บัดนี้ พวกเราขอยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ภาคเรียนใหม่ ขอให้สนุกกับอาหารและพิธีเปิดในวันนี้ ต่อไปเป็นการแสดงจากสมาคมศิษย์เก่าซิเวเนีย ฉันได้รับการต้อนรับกลับมาด้วยเสียงซุบซิบนินทา ฉลองให้กับการรอดตายของฉันอย่างอบอุ่น โดนั่นเด้ เขายังกล้าโผล่มาที่นี่อีก นี่เขาจะเสนอหน้าเข้ามาเรียนที่นี่จริงๆหรอเนี่ย นี่สินะ รางวัลของผู้รอดชีวิตจากสงคราม ฉันจะดื่มด่ำมันให้เต็มที่ไปเลย นั่นมันเอ็ดรอตเทเลอร์ใช่ไหม เป้าหมายของฉันมีแค่อย่างเดียว เรียนให้จบ นักเรียนปีสองที่ทำเรื่องงามหน้านั่นไง แต่พอดูใกล้ๆ เหมือนเขาดูเปลี่ยนไปยังไงไม่รู้สิ แต่ว่าเขากินเยอะมากเลยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ขอแค่เรียนจบก็พอ ฉันได้ยินว่าโต๊ะนู้นมีของหวานจากเชฟหอพักโอฟิลิสด้วยล่ะ ไปกินกันไหม แล้วเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันดีกว่าว่า ช่วงปิดเทอมไปทำอะไรกันมาบ้าง ดีไหม อันนี้เซ่ ไปสิ คาร่า แปลกจังนะ ฉันหวังว่า เขาดู เหมือนเป็นคนละคนเลย จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ หลังจากรอดพ้นจากฟีเนียมาได้ ดูเหมือนสาวผมชมพูจะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรคนใหม่ของเอ็ดซะแล้ว คุณผู้ชมคิดยังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์ แล้วไปลุ้นกันต่อตอนหน้าด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ